ได้บ่ คือใจสิขาด ได้แค่หักแต่บ่ได้ห่วง อ้อมแขนบ่ได้กอดได้สวงบ่สมกับว่าอุตส่าห์หาพ่อ คือจังบ่เคยสมปรารถนา ถูกไฟสายและถูกแขนทุกพลา เฮ็ดบุญด้วยความเจ็บกินทานด้วยน้ำตา ให้ได้สมใจผู้ข้าแน่เด้อจ้า สาธุ
สุดยอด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 
מרענן.
เมราเนเครื่องดื่มเย็น
אש.
เอชไฟ
אזעקה.
อาซากาสัญญาณเตือน
עובדים พนักงาน
לקוחות.
לקוחות ลูกค้า
מסעדה.
מסעדה ร้านอาหาร
סניף.
סניף สาขา
תביא.
תביא เอามาให้
תיקח.
תיקח เอามัน
תמלא כיור.
תמלא כיור เติมในอ่างล้างจาน
לרוקן כיור.
לרוקן כיור ล้างอ่างให้ว่าง
מטבח.
מטבח ครัว
דלפק.
דלפק เคาน์เตอร์
מקרר ראשי.
מקרר ראשי ตู้เย็นหลัก
מקפיא ראשי.
מקפיא ראשי ตู้แช่ קרטוניה ที่ทิ้งกล่องห้องกล่อง
מדף.
מדף ชั้นวางของ
הפרדה בין מוצרים.
הפרדה בין מוצרים แยกสินค้า
עוף.
עוף ไก่
בקר.
בקר เนื้อวัว
רצפה.
רצפה พื้น
קיר.
קיר ผนัง
כוסות.
כוסות แก้ว
מכסים לכוסות.
מכסים לכוסות ฝาแก้ว
חבית שמן.
חבית שמן ถังน้ำมัน
פדנגו.
กระดาษเช็ด
סמרטוטים.
סמרטוטים ผ้าเช็ดผ้าถูพื้น
דלי סמרטוטים.
דלי סמרטוטים ถังผ้าถู
זהירות.
זהירות ระวัง
בטיחות.
בטיחות ความปลอดภัย
משמרת.
משמרת กะงาน
מחר תגיע.
מחר תגיע พรุ่งนี้มาทำงานนะ
לזרוק בבקשה.
לזרוק בבקשה ช่วยทิ้งหน่อย
תצא להפסקה.
תצא להפסקה ไปพักได้
ארוחת עובד.
ארוחת עובד อาหารพนักงาน
נקי.
נקי สะอาด
מלוכלך.
מלוכלך สกปรก
כפפות לגריל.
כפפות לגריל ถุงมือกริล
מסכת פנים.
מסכת פנים หน้ากาก
סינר P V C.
סינר P V C ผ้ากันเปื้อน
להכניס.
เลฮาคินำเข้า
ללקט.
เลฮาเก็บเลือกเก็บรวบรวม
לסגור.
ลิสโกปิด
לפתוח.
ลิสโกเปิด
מדבקה.
มาเบกาสติกเกอร์ฉลาก
מלגזה. קט.
เมลาเก็ตคนงานเก็บผู้ชาย
משטחים.
มิสตาคิมพาเลทมากกว่าหนึ่ง
משמרת בוקר.
มิสเมเรสโบเกลกะเช้า
משמרת ערב.
มิสเมเรสเอเรกะดึก
ניקיון.
นิกายอนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
נעלי בטיחות.
นาเลเวติ
קט.
เมลาเก็ตคนงานเก็บผู้ชาย
משטחים.
มิสตาคิมพาเลทมากกว่าหนึ่ง
משמרת בוקר.
มิสเมเรสโบเกลกะเช้า
משמרת ערב.
มิสเมเรสเอเรกะดึก
ניקיון.
นิกายอนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
נעלי בטיחות.
นาเลเวติ
อ๋อถ้านักเรียนขึ้นเดี๋ยวครูเขาขึ้นเต้นด้วย อ้าวใครจะขึ้นข้างบนเดี๋ยวครูเขาจะขึ้นไปเต้นด้วย ขึ้นก่อนเหรอถ้าจะขึ้นก่อนแล้วจะมาใช่ไหม
We got a ba ba.
เอาไหนล่ะ
หลังโซนหลัง
מו"פ.
มอบมอบถูพื้น
מגב.
มากาบไม้ถูพื้น
סבון.
สบนสบู่
סניטייזר.
เซนิไทเซอร์น้ำยาฆ่าเชื้อ
מים.
มาลิมน้ำ
לקרצף.
เลคาเซขัดให้สะอาด
להשרות.
เลฮาโชดแช่ไว้
יאה.
ยาเอที่ตักผง
מטאטא.
เมตาเทไม้กวาด
זבל.
เซเวลขยะปักตัว
דלפק.
ดาลปักเคาน์เตอร์
מקרר ראשי.
เมกาเรราชีตู้เย็นหลัก
מקפיא ראשי.
มักปีราชีตู้แช่แข็งใหญ่
צ'יפס.
ชิปเฟรนช์ฟราย
בשר.
บัสซ่าเนื้อ
Potatoes.
Potatoes มันฝรั่ง
นักเรียน נגטס.
นักเก็ตนักเก็ต
גריל.
Grill grill
מטגנות.
มาเยนอตทอดไฟฟ้าหม้อทอด
שמן.
เชเมนน้ำมัน
פילטור לשמן.
ฟิลตูเลเชเมนกรองน้ำมัน
רובוט.
โรบอทถังน้ำมัน
שולחן דרסינג.
שולחן דרסינג โต๊ะเตรียมซอส
קו אחורי.
ผู้จัดการ
עובדים.
עובדים พนักงาน
לקוחות.
לקוחות ลูกค้า
מסעדה.
מסעדה ร้านอาหาร
סניף.
סניף สาขา
תביא.
תביא เอามาให้
תיקח.
תיקח เอามัน
תמלא כיור.
תמלא כיור เติมในอ่างล้างจาน
לרוקן.
שלום, קוראים לי תקאמי דיד. אני מקאנצ'נבורי ไทยแลนด์ אני בן עשרים ושמונה. אני אוהב ללמוד עברית.
שלום, קוראים לי สุภาวดี กายสิงห์ אני מקאלסין ไทยแลนด์ אני בת thirty-one year old.
סליחה.
סליחה ขอโทษ
כן.
เช่น ใช่
לא.
לא ไม่ใช่
אפשר.
אפשר อาจจะ
יכול.
יכול สามารถ
אסור.
אסור ไม่อนุญาต
מותר.
מותר อนุญาต
קטן.
ไป เดิน
עם.
עם กับ
ו.
ו และ
מאוד.
מאוד มาก
קוראים לי.
קוראים לי ฉันชื่อ
תודה.
תודה ขอบคุณ
תודה.
สวัสดี
ביי.
ביי ลาก่อน
אני.
אני ฉัน
אתה.
אתה คุณ
הוא.
הוא เขา
בוקר.
אופצ'ה, מדבקה, למעלה, מיטה, לפני, לסדר, להכניס, מחסן.
ทีละคำครับ ทีละคำก่อนค่อยแปลกันละเอามาหามาเจอเว้ย
คนงานเก็บผู้ชาย เลือกเก็บรวบรวมตรวจสอบกล่องสติกเกอร์ฉลากบนพาเลทก่อนจัดเรียงนำเข้าคลังสินค้า
โอเคทีละคำ
เมลาเคต
แปลเลยครับ เพราะว่าบางคน
คนงานเก็บผู้ชาย เลลาเขตเลือกเก็บรวบรวม โบเด็กตรวจสอบ
They don't know they don't know they don't study.
อุปชา
บอกเด็ก
อุปชา
กลอง
มัดเบกา
มักเมกาไม่รู้ อ่ะ สติกเกอร์
เลมาลา
ข้างบน
มิสตา พาเลท
พาเลท
ลิฟเน
ก่อน
เลซาเดล
จัดเรียงอันนี้เรียน
เลอาร์นิส นำเข้า
นำเข้า
บัคซา
คลังสินค้า
คลังสินค้า คนงานเก็บผู้ชายเลือกเก็บรวบรวมตรวจสอบกล่องสติกเกอร์ฉลากบนพาเลทก่อนจัดเรียงนำเข้าคลังสินค้า
โอเคใจมาก
ลิฟนิ่ม ฮาซาโอต มักซาน เยต เมลาเคต มิชเมเลตโบเคล คา มิชิม เว เมลาเคเต ชิชิม
โอเคแปลนะลูก
ข้างในขนส่งคลังสินค้ามีคนงานเก็บผู้ชายกะเช้าห้าสิบและคนงานเก็บผู้หญิงหกสิบ
โอเค ทีละคำ
ลิฟนิ่ม
ข้างใน
ฮาซาโอต
คลังสินค้า
มักซาน
ไอ้มาซาคือคลังสินค้าใช่ไหม
ขนส่ง
ขนส่ง
มักซาน เยต
มี
เมลาเกต
แปลเลย
งานเก็บผู้ชาย มิชเมเลตโบเกล
ออกกะเช้า
คามิชิม
ห้าสิบ
เว
และ
เมลาเกเต ชิชิม
ชี้ชิมหกสิบ
ข้างในขนส่งคลังสินค้ามีคนงานเก็บผู้ชายกะเช้าห้าสิบและคนงานเก็บผู้หญิงหกสิบ
โอเค
นุโลสิ ครับ เมีย เวเลมาคิมเมีย
อันนี้ยังคีกออยู่ปะ
ฉันไปร้านค้าต้องการนมหนึ่งร้อยและขนมปังหนึ่งร้อย
เฮ้ยทีละคำก่อน
อะไร
ทีละคำทีละคำ อันนี้อันนี้อ่ะอ่ะ
อานี
ฉัน
โฮเล
ไป
คานุ
ร้านค้า
โลสิ
ต้องการ
คาฟ
นม
เมีย
คาราบเหรอ
เมีย
หนึ่งร้อย
เว
และ
เลคิม
ขนมปัง
เมีย
หนึ่งร้อย
ฉันไปร้านค้าต้องการนมหนึ่งร้อยและขนมปังหนึ่งร้อย
โอเค
นาเฮล ตาเล โอฟดิม เล เลฮัสนิต เมอะ ชโลชิม เวคาเมช เว นาราอิม กาโตน โฮเล็ก เลมาละ บิสนิม มักซาน
โอเคทีละคำ
เมนาเฮล
ผู้จัดการ
ตาอาเล
ตาเลยแปลว่า
ให้
ให้ มันศัพท์ของเขา มันศัพท์ของเขา
עובדים
อบดิมพนักงาน อบดิม อบดิม
להכניס
เลฮักนี้แปลเลยค่ะลูก มันเป็นศัพท์เฉพาะหนู
เลฮาบินำให้นำเข้า
นำให้นำเข้า
แล้วค่ะแล้วก็นิกายโยน
ค่ะ
กาโดน
ใหญ่ เออ ให้มันได้หน่อย
เมอะชโลดชิมเวคาเมช
ร้อยสามสิบห้า
เว นาฮาราอิม รอง
รองเท้า
กาตัน เล็ก
เล็ก
โฮเล็ก
ไป
เลมาละ
บน บน
บน บิฟนิม
ข้างใน
มักซาน
คลังสินค้า
ผู้จัดการให้พนักงานนำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดใหญ่ ร้อยสามสิบห้า และรองเท้าเล็กไปเติมที่ชั้นวางของข้างในคลังสินค้า
โอ้ ใช่ไหมคะ
ฮายม โรเซเวต อาสู
ของมันแรง ของแรง
เอสเร ลีฟเน ฮับซากะ สฮาราอิม ฮุ โรเจส โบเดต กิบุยบาริก ลีฟเน ยมโคเฟช
โอเค
วันนี้หัวหน้าทีมไม่อนุญาตปิดคำสั่งซื้อสิบก่อนพักเที่ยง เขาต้องการตรวจสอบรายการสำรองก่อนวันหยุด
โอ้โหอาทิตย์
อันนี้โลเซโฮเลกอาวดา คานูต มาตาอิม เมตร
นี่อะไรเมตร
เมตรค่ะเมตรเหรอห้าเหรอ
ห้าร้อยเมตรไปสองร้อยเมตร
เมตร
อ๋อกิโลเมตรเมตรกิโลเมตรกิโลเมตรอ่ะโอเค
ตอนเช้า ฉันต้องการเดินไปทำงานร้านค้าสองร้อยเมตร
อ่ะ עברית แต่ทีละคำ
בוקר อันนี้ ฉัน רוצה ต้องการ הולך עבודה
ทำงาน
חנות
ร้านค้า
מאתיים
สองร้อยกิโลเมตร
กิโลเมตร
אני יש כסף והולך לקנות חמש חלב בפנים חנות.
ฉันมีเงินและเดินไปซื้อห้านมข้างในร้านค้า
โอเค
אני
ฉัน
יש
มี
כסף
เงิน
ו
และ
הולך
เดินไป
לקנות
ซื้อ
חמש
ห้า
חלב
นม
בפנים
ข้างใน
חנות
ร้านค้า
ฉันมีเงินและเดินไปซื้อห้านมข้างในร้านค้า
היום זמן שמונה בוקר אני לעשות לסרוק לפתוח מחסן ובודק מחיר ניקיון.
ทีละคำครับ
היום
วันนี้
זמן
เวลา
שמונה
แปด
בוקר
เช้า
אני
ฉัน
לעשות
ช่วย
ช่วย ทำ ทำทำลาอสอด
ทำทำ
לסרוק
ลิส
ลิโซปิดเปิด
ลิส לסרוק การสแกน
ลิสโก
לפתוח
เปิด
מחסן
มะสะ
ו בודק
ตรวจสอบ
ตรวจสอบ
מחיר
เมคิวราคา
ราคา
ניקיון การทำความสะอาด วันนี้เวลาแปดโมงตอนเช้าฉันทำการสแกนเปิดคลังสินค้าและตรวจสอบราคาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด
โอ้ โม
אתה לעשות לעלות
โมคา
עשרים וחמש בשר לשים בפנים שקית.
โอเค ทีละคำ ทีละคำ
אתה לעשות לעלות
ฮอ
עשרים
ยี่สิบ
ו
และ
חמש
ห้า
ห้า
בשר
เนื้อ
לשים
ใส่
ใส่
בפנים
ข้างใน
ข้างใน
שקית.
ถุง
ถุง แปลยาว
คุณช่วยห่อเนื้อยี่สิบห้าใส่ใส่ข้างในถุง
ค่ะ
הדף צבע ימינה למעלה להביא אני עשרים คุณช่วยหยิบชั้นวางของสีดำด้านขวาบนให้ฉันยี่สิบชิ้น
ทีละคำ
โอเค אתה
คุณ
לוקח
ช่วย
מדף
โลเคอะคือหยิบ
לוקח
หยิบ
โอเค מדף
ชั้นวางของ
צבע
เจ็ด
סגול.
ดำ Charcoal.
Charcoal.
Charcoal ดำ
สีดำ צבע שחור.
สีดำ
ימינה.
ยามินา ขวา
למעלה.
บน
להביא.
เลฮาวีเอาให้
אני.
อ่ะอ่ะฉัน
עשרים.
ยี่สิบ เอาเลยสิ จะหาอะไรเรา จะหาอะไรเราเออ
מקרר, יש, מלפפון, שתיים, שקית עוף, חמש קילו.
โอเค อ่ะ
เปิดตู้เย็นมีแตงกวา
One word, one word.
One word, one word, one word.
לפתוח.
เปิด
מקרר.
ตู้เย็น
יש.
มี
מלפפון.
แตงกวา
שתיים.
สอง
שקית.
ถุง
עוף.
ไก่
חמש.
ห้า
กิโล
กิโล ภาษาไทยภาษาไทย ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เปิดตู้เย็นมีแตงกวาสองถุงไก่ห้ากิโล
โอเค
אני.
ฉัน
ו.
และ
הוא.
เขา
רוצה.
ต้องการ
לקנות.
ซื้อ
אחד.
หนึ่ง
מקרר.
ตู้เย็น
ו.
และ
ארבע.
สี่
עגלה.
รถเข็น โอเค
והוא רוצה לקנות אחד מקרר וארבע עגלה עגלה. ฉันและเขาต้องการซื้อหนึ่งตู้เย็นและสี่รถเข็น
ที่ราคา This is how you say. One word, one word.
קטן הקולה מקרר.
อัตตะ
אתה.
คุณ
רוצה.
ต้องการ
אני.
ฉัน
לחפש.
ค้นหา
עשרים.
ยี่สิบ
קרטון.
กระดาษแข็ง
אחורה.
อ่ะข้างหลัง
מקרר.
ตู้เย็น
ภาษาไทย
ภาษาไทย
คุณช่วยฉันค้นหา ยี่สิบ กระดาษแข็งข้างหลังตู้เย็น คุณช่วยฉันค้นหา
ไม่ไปไม่ไทย
ไม่ไทยไม่ไทยโอเค
שלום, קוראים לי תקה מנידית. אני מקאנצ'נבורי ไทยแลนด์ אני בן עשרים ושמונה. אני אוהב ללמוד עברית.
Yeah.
อดทนอย่างเดียวนะครับ เพื่อประโยชน์ของพวกคุณเองทุกๆคนถูกไหมครับ อยู่ด้วยกันนะ พยายาม เอ่อ
ให้อภัยกัน
ใช่
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
นะเออ นะครับ จะได้อยู่ด้วยกันตั้งห้าปี ห้าปีไม่ช้าไม่นาน แต่สำคัญคือคุณไปเพื่ออะไร จงจำไว้ว่าคุณไปเพื่ออะไร นะครับ อย่าอย่าแตกความคิดออกนะ ที่นู่นน่ะสิ่งล่อใจมันเยอะ พยายามนะครับ ช่วยเหลือตัวเองมากๆนะ แล้วก็ท่องศัพท์ให้เยอะๆอย่างที่ผมบอกอ่ะ ฟังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พูดสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งคุณมีคำศัพท์มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งฟังออกมากเท่านั้น ยิ่งคุณฟังออกมากเท่าไหร่ นายจ้างก็จะจ้างคุณ คุณก็ได้โอ คุณก็ได้ตังค์กลับบ้านนะครับ ขอให้กลับบ้านมาปลอดภัย
תודה רבה.
เอาเอา มันบากวัตถุโตอันนี้ เออบากอีกตัวนึง บากอีกตัวนึงหาหาเอาตัวบากนี่น้อย โอ้ยน้อยตัวงวงพอดีเลยหัน ฮะ น้อยโอ้ โอ้ตัวนั้นก็หงายไหมเนาะ อืม ยังพวกตัวนึง ฮะ